นะ แล้วประเทศเราเนี่ยนะครับ ผมมองเลยครับว่า วันนี้ด้วยภาระหนี้ ที่ผมเคยเล่าไปหมดแล้วว่าหนี้ครัวเรือนหนี้ภาครัฐหนี้ ภาคธุรกิจ หนี้สาธารณะพวกนี้ครับ มันส่งสัญญาณมาแล้วว่าเราไม่รอด ใครจะบอกว่าเก่งกาจไปทางไหนก็มึงจะสามารถเอาชนะข้อมูลได้ไงก็ข้อมูลมาเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับ asset นะครับ asset คือทรัพย์สินของประชาชนนะครับ ก็มีอะไรครับบ้านคอนโด ใช่ไหมครับ อันนี้แหละคือเป็น asset ของคนไทยทรัพย์สินของคนไทย วันนี้นะครับ การกู้ยืมซื้อบ้านนี่หนี้เสียเนี่ย 18% นะครับรถยนต์ 22% จากมูลค่าหนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวเลขเหมือนน้อยใช่ไหมครับ18กับ22แต่มูลค่าเงินครับเพราะบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันเป็นล้าน รถยนต์ก็เป็นล้านครับ อาจจะมีบัญชีหนี้บ้านหนี้รถยนต์นะไม่กี่บัญชีหรอกถ้าเทียบกับบัญชีสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับมันอาจจะมีเยอะมหาศาลมาก อาจจะมีหนี้ปริมาณหนี้เสียถึง 50% ของหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลครับแต่ถ้ามาดูมูลค่าเงินแล้วมันสู้กับ หนี้ที่เกิดจากการกู้ซื้อบ้านซื้อรถยนต์ไม่ได้ ใช่ไหมสินเชื่อส่วนบุคคลก็หมื่นสองหมื่น ใช่ไหมครับบัตรเครดิตเอาเต็มที่แสนสองแสน แต่บ้านกับรถยนต์นี่มันเป็นหลัก500,000ล้านหนึ่งทั้งนั้น ใช่ไหมมูลค่ามันต่างกันนั้นปริมาณเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้บอกนะว่านี่สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนี่หนี้เสีย 50% แต่มูลค่ารวมของเม็ดเงินมันจะน้อยกว่าหนี้บ้าน ใช่ไหมครับ วันนี้นะ หนี้เครดิตนะครับ ส่วนบุคคลนี่นะครับนะ เสีย 57% เพราะพวกนี้มันไม่มีหลักประกันอะไรครับดังนั้นโอกาสเสีย มันยังสูงแต่มันสูง เพราะว่าแต่วงเงินมันต่ำ เพราะว่าการกู้โดยไม่มีหลักประกันนะก็เหมือนอยู่ดีก็โทรมาหาผมเนี่ย เรามีโครงการให้คุณกู้ สินเชื่อส่วนบุคคล โดยคนมีหน้าที่การงานที่ดี เราให้คุณกู้ได้อ้าว2 เท่าของเงินเดือน3 เท่าของเงินเดือนใช่ไหมครับ คุณมีเงินเดือน 30,000 คุณอาจจะกู้ได้ 90,000 แต่เผอิญมันคุณตกงานเนาะ สินเชื่อตัวนี้มันเสี่ยงไง แล้วก็จะกลายเป็นหนี้เสียเพราะถ้าคนตกงานก็ไม่มีรายได้ก็ไม่สามารถชำระได้ดังนั้นมันไม่แปลกแล้วที่สินเชื่อส่วนบุคคลมันจะพุ่งไป 57% หรือแม้กระทั่งบัตรเครดิต บัตรเครดิตก็คือธนาคารออกให้เราเป็นสามารถรูดจับจ่ายใช้สอยได้บัตรเครดิตก็ไม่มีอะไรค้ำประกัน นอกจากหน้าที่การงาน นะใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เอาบัตรเครดิตไปรูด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 ถึงเวลาตกงานไม่มีเงินชำระก็ผ่อนขั้นต่ำยิ่งล่าสุดนี้นะ มีการแก้ว่าการผ่อนขั้นต่ำ 5% ให้ขึ้นเป็น 8% เนี่ยใช่ไหมหลายคนแค่ 5% กูยังไม่มีปัญญานี่ขึ้นมา8งั้นกูก็ไม่ส่งแม่งละ ใช่ไหมจบ วันนี้ก็เลยกลายว่าสินเชื่อบุคคลกับสินเชื่อเครดิตเนี่ยนะครับ53กับ 57% มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงแต่ วงเงินก็ยังไงก็ต่ำกว่าบ้าน กับรถยนต์ นะครับ วันนี้หลายคนก็เอาบัตรเครดิตเอาสินเชื่อบุคคลเนี่ยไปโปะ อะไรไปโปะบ้านนั่นแหละครับ ไปโปะรถยนต์นั่นแหละเพราะอยากจะรักษามันไว้แต่ท้ายสุดรักษาไม่ได้ก็กลายเป็นหนี้ทั้งบ้านทั้งรถยนต์เครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนตัวด้วยครับ นะ วันนี้สถานการณ์ประเทศไทยมันเอาไม่อยู่ครับ เพราะการเป็นหนี้มันไหลไปเรื่อยๆขณะเศรษฐกิจวิ่งสวนทางลง ผู้คนตกงานมากขึ้นอย่ามีการย้ายฐานการผลิตออกการท่องเที่ยวไม่เข้าเป้าและการส่งออกก็ทำไม่ได้และเมื่อโรงงานไม่มีการจ้างงานเพิ่มผู้คนก็ตกงานมากขึ้นใช่ไหมครับเมื่อตกงานมากขึ้น นะครับก็มีรายได้น้อยลงบางคนไม่มีรายได้ขาดรายได้ไปรัฐบาลนะครับก็เก็บภาษีได้น้อยลงนะวันนี้รัฐบาลก็หนี้ท่วมหัวจะเอาเงินที่ไหนมาช่วย ใช่ไหมผมถึงบอกว่าประเทศนี้ไงก็ล่มสลาย นะครับยิ่งวันนี้นะข้าราชการมีแต่ก็โกงกินแย่งชิงอำนาจกันเจ้าหน้าที่ตำรวจแทนที่จะปราบปรามโจรผู้ร้าย นะครับประชาชนก็ลำบากยากแค้นอยู่แล้วยังปล่อยพวกคอลเซ็นเตอร์นะครับมา ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยประชาชนจะอยู่ยังไงครับแล้วมีตำรวจแต่ตำรวจแม่งวันตั้งด่านนะเพื่อปล้นประชาชนอีก นะครับทั้งโจรในเครื่องแบบโจรนอกเครื่องแบบ มิจฉาชีพลุมกันปล้นประชาชนประเทศนี้มันจะไม่ล่มได้ไงพี่น้องเอ้ย